ถ้าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งครับ เราอยากให้มันทำอะไร บางคนก็อยากให้เงินงอกเงย บางคนอยากให้มันซื้ออิสระให้ แต่สำหรับนักเศรษฐศาสตร์หญิงคนหนึ่งที่ชื่อ Mariana Mazzucato เนี่ย เธอบอกว่าเงินที่มีค่าที่สุด คือเงินที่สร้างภารกิจให้โลกดีขึ้น และนี่คือแนวคิดจากหนังสือ Mission Economy คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดาเป็นวันที่มีพลังได้ มาเรน่าเนี่ยเริ่มเล่าจากเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับ วันที่มนุษย์เหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จในปี 1969 สิ่งที่น่าสนใจคือ ตอนนั้นเนี่ยเทคโนโลยียังไม่พร้อม งบประมาณก็จำกัด แต่คนทั้งประเทศครับ เชื่อในภารกิจเดียวกัน รัฐบาล นักวิทยาศาสตร์ วิศวกร หรือพลเมืองเนี่ยต่างมีเป้าหมายร่วมเพื่อพิสูจน์ว่ามนุษย์ทำได้ และนั่นคือสิ่งที่มาชูกาโตเรียกว่า Mission Thinking หรือการคิดแบบภารกิจที่สร้างพลังร่วมระหว่างรัฐ เอกชน และประชาชน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเงินในชีวิตเราใช่ไหมครับ มาเรน่ามองว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยเรามักใช้เงินเพื่อสร้างกำไร แต่ลืมไปว่าเงินคือพลังที่สร้างคุณค่าได้ เธอบอกว่าเงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือเชื้อเพลิงของภารกิจ ถ้าเรามีภารกิจที่ชัด เช่น อยากสร้างสิ่งดีให้กับชุมชน อยากแก้ปัญหาโลกร้อน อยากพัฒนาการศึกษา เงินจะกลายเป็นพลังที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี มาชูกาโต้ไม่ได้ต่อต้านทุนนิยมนะครับ แต่เธออยากอัปเกรดมันให้มีหัวใจมากขึ้น เธอเล่าว่านาซาเนี่ยไม่ได้สร้างแค่ภารกิจอวกาศ แต่สร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ระบบ GPS ทั้งหมดนี้เกิดจากการลงทุนที่มีเป้าหมายใหญ่กว่าเงินนะครับ และนั่นคือบทเรียนและว่าเราอยากให้โลกธุรกิจ และเราแต่ละคนจำไว้ว่า เมื่อเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่พอ เงินจะกลายเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่นายของเรา เราทุกคนต่างมีภารกิจชีวิตของตัวเองครับ อาจไม่ต้องใหญ่ระดับไปดวงจันทร์ แต่เป็นภารกิจเล็กๆ ที่มีความหมาย เช่น อยากสร้างธุรกิจที่ซื่อสัตย์กับลูกค้า อยากใช้เงินเพื่อดูแลครอบครัว อยากใช้ชีวิตเรียบง่ายเพื่อรักโลก สิ่งเหล่านี้คือภารกิจส่วนตัวที่ทำให้เงินของเรามีหัวใจ มีทิศทาง และมีความสุขครับ